สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็อยู่ช่องยายทองสุรินทร์เหลา มื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดสวนพริกคือเก่า
ปลูกพริกให้มันหน่วยใหญ่ ให้มันหน่วยดก เฮ็ดจั่งใด เฮาก็ไปสวนคุมื้อ คุมื้อก็ไปถอนหญ้าซะก่อน <laughs> ถอนหญ้าบ่แม่นหญ้าดอก เอาฟางมากลบ บัดมีแต่ต้นข้าว ก็ถอนออกซะก่อน ขั้นตอนต่อไปเฮ็ดจั่งใด มาเบิ่งให้มันจบเด้อพี่น้อง เอ้ย เพิ่นเด็ดยอดนำนี่ เพิ่นเด็ดเพื่ออีหยัง เด็ดยอด
มาเบิ่งวิธีเฮาปลูกพริกขาวเฮ็ดจั่งใดสิหน่วยสิดกพี่น้อง ถ้ามันเป็นดอกแบบนี้ ถ้ามันถึง 4 เดือนเฮาเด็ดออก เฮาหักถิ่มเลย หักถิ่มแบบนี้ หักถิ่มเลยพี่น้อง เฮาสิแต่งต้นมันก่อน แล้วก็ถ้าเฮ็ดจั่งซี้หน่วยมันสิดก แล้วก็สิหน่วยใหญ่ หน่วยหลาย เฮาแต่งต้นมันก่อนพี่น้อง เฮาเด็ดยอดแต่งต้นแบบนี้ก่อน อันใดมันออก ต้นพริกเฮาถ้ามันถึง 4 เดือนอย่าฟ้าวให้มันเป็นหน่วย ต้องให้มันถึง 4 เดือนก่อน เฮาต้องเด็ดออก เด็ดออก เฮาสิเอาลำต้นมันก่อน เอาต้นมันก่อนพี่น้อง ถ้ามันออกดอกปุ๊บละ ฮากมันสิบ่แข็งแรง ฮากมันสิบ่เดิน แล้วก็พริกเฮาก็สิเป็นบักพริกกระจ้อน เป็นบักพริกบ่ต้นใหญ่ เป็นต้นเตี้ย เฮาเด็ดออก ย่างเด็ดออกก่อน เด็ดออกแบบนี้แหละ แบบนี้อย่าไปเสียดายมันพี่น้อง เด็ดออกเบิดเลย เห็นบ่นี่ เด็ดออกเบิดแล้ว เฮาแต่งเอาต้นมันก่อนพี่น้อง พริกเฮาสิต้นใหญ่ พริกนี่เฮาก็เดือนกว่า ถ้ามันออกดอกอย่าฟ้าวมันออกดอก เพราะว่าต้นพอละใหญ่ ต้นพอละสมบูรณ์ ฮากมันเดินหากินพอได้หลายไกล เด็ดยอดมันก่อน เฮาสิแต่งต้นมันก่อน อันนี้เฮาก็เด็ดยอดมันเบิดแล้ว แต่พริกออกดอกแล้วนี่ พริกเดือนกว่าออกดอกเบิดแล้วก็เลย เด็ดยอดก่อน เด็ดดอกออกก่อน แต่ง พอมันแตกยอดขึ้นมา เฮาเฮ็ดจั่งใดก็มาเบิ่งอีกเด้อพี่น้อง มันสิแตกแขนงออกมา เฮาก็มาเด็ดใบอันนี้ออก เฮาก็สิมาแต่งอีก แต่งแบบนี้แหละ แต่งสาวให้มัน บักพริกหน้าฝนนี่พี่น้อง พริกขาว ถ้ายังบ่ถึง 4 เดือนอย่าฟ้าวให้มันหน่วย ต้นมันบ่ทันละสมบูรณ์